กลับถึงบ้านแล้วนะฮะ ดีไปทำธุระจอดรถไว้กลางแจ้งนะฮะ ที่แรกก็คิดอยู่เหมือนกันว่า วิทยุจะพังไหมเนาะลำโพงจะพังไหมเนาะ นะน้ำจะเข้ากองเปลือยไหมฮะสกิมมิ่ง <laughs> จอดตากฝนอยู่3 ชั่วโมงนะ แต่ว่าก็จอดอยู่ข้างๆ มันก็มีตึกมีอะไรมาบังนะ มาบังให้ก็ เดชะบุญนะมันก็ไม่ได้แบบปะทะเต็มๆนะฮะ ถ้าดูในแนวดิ่งอย่างเงี้ยใช่ไหมถ้าเหมือนว่าฝนตกลงมาในแนวดิ่งใช่ไหมเราก็จะ มีชิลมีกันสาดของ เรือนไมล์นะช่วยบังให้นิดนึงนะครับ วิทยุรุ่นนี้เป็นวิทยุตัว ของรถยนต์นะไม่ได้เกรด Marine นะครับถ้าเกรด Marine เนี่ยคือจะกันน้ำ นะครับ ก็ปรากฏว่าก็ยังใช้ได้ <laughs> ก็ยังขี่กลับมาบ้านได้โดยไม่พัง นะครับ ก็ถือว่าเดชะบุญ <laughs> ตัวชิลตัวอะไรของ Harley ก็เอาแบบมาดีมากนะฮะดีมากก็กันน้ำฝนนะครับสามารถที่จะขี่ลุยฝนได้อันนี้ผมจอดตากเลยนะ จอดตากฝนเลยนะครับ ระแวงมากเลยเนี่ยน้ำจะเข้ากองเข้าอะไรไหมนะลำโพงในที่เข่านะฮะ แล้วก็มีลำโพงด้านหลังนี่อีกนะครับ ก็ ถือว่ารอดมาได้นะก็โชคดีนะครับ แล้วก็พังแล้วนะครับ ก็